ไปจบที่
ใช่
จบกันในศาลแล้วก็มี
ไปจบกันในศาล
การแบบใช่ไหม
อืม
มีคิดเยอะนะเนี่ย
อ่า
ใช่
100%จากเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันต้องมีการ
อยู่ไปเถอะสรุปทำบ้านเสร็จเข้าไปอยู่ปั๊บท่วมจ้า ออกมาอีกแล้วจ้า
ท่วมเลย
เซ็ง
ไม่หรอก
คิดถึงใช่ไหมคิดถึงใช่ไหมกลับมาด้วย
เป็น Elephant Black
คือครั้งที่แล้วครับตอนไปตอน Ron น่ะซื้อก่อนมันท่วมพอดีคือในหมู่บ้านไม่เข้าเลยครับ
จ้า จ้าจ้า
ใกล้เคียงไม่มีเลย
คือในหมู่บ้านน่ะไม่ท่วมแต่ว่าตรงจุดกมรามอินทรามันท่วมหมดเลยไงแต่คือมันไม่เข้าไปในหมู่บ้านเลยครับ
เอาไม่เข้าไปหมู่บ้านก็ดี
งวดนี้คงเข้าอ่ะ
ไม่เข้าเขากั้นแล้วไม่เขารู้แล้ววิธีกั้นเธอไม่ต้องไปพูดเยอะมันไม่เข้าคือไม่เข้าแล้วเขากั้นอยู่
ไม่ใช่เราหมายถึง
เข้าก็ย้ายออกให้จบถาม
แล้ว
ซื้อใหม่
แม่แล้วแม่ ถามแม่แล้วแม่จะอยู่หรือเอาแม่ทำยังไงแม่จะอยู่หรือแม่จะออกมา
เออแล้วแม่ว่า
แม่บอกแม่บอกจะอยู่
แม่บอกจะอยู่
แม่อยู่ไปนะ
กั้นมาแล้ว
นอน
นอน
พูดมาแล้วอย่าไป
อยู่บุรวา
นอนไปตั้งแต่มันจะมาแล้ว
คิดมาก อย่างเก่งก็เดือนเดียว Ron อย่างเก่งก็เดือนเดียว
แต่บุรวาน้ำไม่ท่วมหรอก
อย่างเก่งก็เดือนเดียว
นี่พูดเหมือนผู้มีประสบการณ์ล้นเหลือ
ขนาดแถวบ้านบุรวาน้ำท่วมตายบุรวาแถวบ้านพี่ไม่
ก็มีสิเดือนสองเดือนแม่น้ำท่วมม้วน
ร้อนรูปหัวใจหน่อย
ท่วมเลย
อยู่ไม่ได้เลย
วันวาเลนไทน์แล้ว
อืม
วาเลนไทน์
ก็ข้างล่างก็แต่งบ้านโล่งๆอ่ะ
แต่ไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้วครับก็ใส่แบบ
อ่ะเธอ
ยิ้มแมวแมว
ว่าอะไร
ข้างล่างไม่ต้องบิ้วนะอย่าบิ้วนะ
หน่อยดิ
ไม่บิ้วเลยครับ
แมวแมว
ซื้อว่างหมดเลยครับแล้วยกเอาหมดยกได้แล้วไม่ต้องกลัว
อย่าเพิ่งชวนคุย
เออนั่นแหละนั่นแหละงั้นดีแล้วไม่
พี่หน่องถ่ายได้ยัง
ยิ้มแมวหน่อยดิ
ต้องคิดมากเลยทั้งนั้นอ่ะ
แมว แมวอ่ะ
พาหมาไปมาแล้วนะ พาหมาไปมาแล้วนะรู้ป่ะ
เหรอเขาวิ่งกันเลื่อนเลยดิ
โอ้โหหมาชาร์ จแบบสุดพลังทั่วบ้าน
ค่ะ
ขุดดินโอ้ยจุ๊บแจ๊กเคนจิแบบ
มันจองที่แล้วแน่เลยอ่ะ
โอ้โห วิ่งกันแบบวุ่นอ่ะวิ่งแบบ พอก่อนไหมคือเดี๋ยววิ่งเดี๋ยวคือชีวิตนี้วิ่งได้อีกเยอะอ่ะไม่ต้องจะรีบ
อุ้ยอย่าง
ตัววิ่ง
Ron ครับ
นี้ถ้ามีลูกมาก็เลี้ยงได้นะ
Ron ครับยิ้มแมวด้านนี้ เอาด้านนี้ ทำรูปหัวใจด้านนี้
อะไรนะครับ อ๋อ
ทำรูปหัวใจหน่อย
ให้พี่หน่อง
มาได้ยังไง
ยิ้มแมวแมวอ่ะยิ้มแมว
ท้ายพอดีเลยเหมือนกันมาตอนนอนจะกลับ
มีแมวแมว
อืม
เขาปากปิดมั้ง
เดี๋ยวจะเลี้ยงแมวสองตัว
ฮะ
มีจะได้ลูกแมวมาจากเพื่อนสองตัว
หืมจะไหวเหรอนะ
เหม็นน่ะ
อืม
สีเหม็น
สงสารแม่เลยว่ะ
อุ้ยแมวนี่ออกไปแปดตัวเลยนะทีนี้
สีเหม็นมากเลยอ่ะ
แยบแม่แล้ว
บอก
แมวไทยหรือแมว
แม่รู้ยัง
ไอ้นี่ครับ
ยังไม่ถามยังไม่ถามยังไม่ถาม
แมวไอ้เนี่ย ชื่อพันธุ์เลยนะ
ยังไม่ถามพี่เคยถามยัง
ที่เป็นแมวเหมือนลูกเสือเลยอ่ะ
ถามว่า
ตอนแม่โอ๋คิดอะไรอยู่ให้คิด
ไม่ใช่เป็นแมวไทยอะไรนะ
ได้ปะ
มีลิปโค
จะได้
ไม่ถามน้อง
ตัวหนึ่งอ่ะที่หูตกเนี่ย
ชอบเลยน้องอาย
แล้วก็มีพันธุ์อะไรนะจำชื่อไม่ได้แล้วอ่ะเป็นแมวตัวใหญ่ๆอ่ะ
เปอร์เซีย
ไม่ใช่เจอร์เซียครับไม่ใช่แมวหน้าหักอ่ะ ไม่ชอบแมวหน้าหัก
ความรู้เรื่องแมว
ก็มี
แต่เดี๋ยวดูก่อนครับ
ก็มี
เพื่อนบอกว่าให้แม่เพื่อนจะให้ให้ได้เลย มีสามตัวไงมีสามพันเลยคลอดมาคอกละสี่ห้าตัวหมดเลยเต็มบ้านแม่เพื่อนเลยตอนนี้
ถามดีกว่า
ไม้เตะกระเด็นหมด
Ron พี่เจนนี่มีอะไรจะถาม